สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ชวนขนลุก วันนี้เราจะมาเล่าถึงคดีฆาตกรรม สตีเฟน เพนเนล นักฆ่า ล่า โสเพณี ในร่างซานตาคลอส สุนัข ถึงคุณจะให้มันกินบ้าง อดบ้าง มันก็ยังรักและซื่อสัตย์กับคุณเสมอ ต่างกับคน ถ้าวันหนึ่งเขาเคยได้แล้ว วันนี้คุณไม่ให้ ก็จะมีคำนินทาจิกกัด กลายเป็นคนไม่ดีในสายตาเขาอีกครั้ง ในช่วงปี 1988 เจ้าหน้าที่ตำรวจรัฐเดลาแวร์ ประเทศสหรัฐอเมริกา พบศพหญิงสาวถูกสังหารอย่างเหี้ยมโหด และทิ้งศพไว้บนถนนทางหลวงหมายเลข 40มีการตั้งทีมเฉพาะกิจสืบสวนคดีนี้ทันที เพราะรู้ดีว่ากำลังเผชิญหน้ากับฆาตกรต่อเนื่องอีกแล้ว ทีมเฉพาะกิจขอความช่วยเหลือจาก FBI ส่งตำรวจหญิงปลอมตัวไปเป็นเหยื่อล่อคนร้าย จนพบหลักฐานเพิ่มเติม ทั้งทะเบียนรถยนต์ พยานบุคคล นำไปสู่การจับกุมช่างไฟฟ้าวัย 31 ปี ชื่อนายสตีเฟน เพนเนล ผู้ต้องหาในคดีที่สื่อตั้งฉายาว่า นักฆ่าแห่งทางหลวงหมายเลข 40 อัยการคดีนี้ใช้วิทยาการ DNA ซึ่งเป็นเรื่องใหม่มากในเวลานั้น นำเสนอต่อชั้นศาล จนทำให้ลูกขุนมีความเห็นว่า เพนเนลผิดทุกข้อกล่าวหา ชายผู้ยืนยันความบริสุทธิ์ของตัวเองมาตลอด ได้เรียกร้องให้ประหารชีวิตเขาเสียที ท่ามกลางความแปลกใจของทุกคน นี่คือการทำงานร่วมมือร่วมใจกันของเจ้าหน้าที่หลายฝ่าย ที่มุ่งมั่นจับกุมคนร้าย ก่อเหตุสังหารหญิงสาว โดยเฉพาะโสเภณีบนถนนทางหลวงหมายเลข 40 ในที่สุดก็สามารถปิดคดีสังหารโหดนี้ได้สำเร็จ วันที่ 14 กันยายน ปี 1988 เรนี่ เทชเนอร์ เดินอยู่บนถนนทางหลวงหมายเลข 40 ในรัฐเดลาแวร์ ประจำประเทศสหรัฐอเมริกา ซึ่งในตอนนั้น โจไบเดน ดำรงตำแหน่งเป็นสมาชิกวุฒิสภาอยู่ถนนสายนี้ ยามค่ำคืนค่อนข้างเปลี่ยว มันเป็นถนนทอดยาว เทชเนอร์ นุ่งสั้นแต่งตัวยั่วยวนคล้ายหญิงขายบริการ แต่ในตัวเทชเนอร์นั้น พกปืน และมีไมโครโฟนจิ๋วซ่อนอยู่ เธอไม่ได้เป็นหญิงขายบริการจริงๆ เพราะก่อนหน้านี้ 4 เดือน เพิ่งเรียนจบโรงเรียนพลตำรวจด้วยวัยเพียง 23 ปี ผู้บังคับบัญชาการให้เธอปฏิบัติภารกิจพิเศษ ด้วยการปลอมตัวเป็นเหยื่อล่อ หย่อนลงไปในถนนสายนี้ เพื่อไล่ล่าฆาตกรต่อเนื่อง มีเทคนิคหลายอย่างที่เทชเนอร์ต้องจำอย่างรวดเร็ว เพื่อไม่ให้ใครสงสัยว่าเธอคือตำรวจ ขณะที่เดินทอดกายบนถนนสายนี้ มีรถหลายคันชะลอจอดใกล้ๆ ชายที่ขับรถมองเธอด้วยความสงสัย บางคนเปิดประตูคุย บางคนเพียงแค่จอดมอง แต่ส่วนใหญ่มักจะขับผ่านไป อย่างไรก็ดี มีรถแวนยี่ห้อฟอร์ดสีน้ำเงินคันหนึ่ง ขับผ่านเธอกลับไปกลับมาถึง7รอบด้วยกัน จากนั้นรถคันนี้ได้ขับมาจอดริมทางตรงหน้าเธอพอดี หญิงสาวเริ่มตื่นกลัว และแอบพูดผ่านไมค์ถึงเจ้าหน้าที่บนรถที่คอยคุ้มกันอยู่ว่า หากได้ยินเสียงเธอพูด ขอให้บีบแตรส่งสัญญาณ พวกเขาบีบแตรส่งสัญญาณตอบ ทำให้เธอโล่งใจ และใจกล้าพอที่จะเดินไปกับรถแวนคันนั้น ประตูข้างรถเปิดออกสองข้าง คนขับรถหันหน้ามาจ้องหน้าเทรชเนอร์ ตำรวจหญิงมือใหม่บอกว่า ชายคนนี้แตกต่างจากคนอื่นๆ ที่จอดรถหยุดมองเธอ ดวงตาของเขาว่างเปล่า เย็นชาเหมือนคนไร้ชีวิต ไหวพริบของเทชเนอร์ยังดี เธอเห็นว่าในรถมีพรมสีน้ำเงิน และอุปกรณ์ช่างไม้ทั่วไป ในเสี้ยววินาทีนั้น ตำรวจหญิงนอกเครื่องแบบแอบดึงเส้นใยพรมออกมาเก็บไว้ ขณะที่ชายคนดังกล่าวชวนให้ขึ้นรถ เธอปฏิเสธ เขาถามย้ำ เธอจึงบอกว่าปวดหัว คงเพราะปาร์ตี้หนักและอยากจะนอนเต็มแก่ ชายคนดังกล่าวจ้องหญิงสาวด้วยความสงสัยก่อนจะขับรถออกไป หลังจากรถแวนสีน้ำเงินจากไป แทชเนอร์กดไมค์คุยกับตำรวจในรถคันหลัง พวกเขาจดทะเบียนรถไว้แล้วขับมารับเธอด้วยความโล่งอก จากการตรวจสอบทะเบียนรถคันดังกล่าวพบว่า เจ้าของคือสตีเฟนเพนเนล ช่างไฟฟ้าวัย 31 ปี ไม่มีประวัติการก่ออาชญากรรม มีครอบครัวที่ดูอบอุ่น แต่ใครจะรู้ว่าอีกด้านหนึ่งของชายคนนี้ คือคนที่สื่อตั้งฉายาไว้ว่า นักฆ่าแห่งทางหลวงหมายเลข 40 ย้อนกลับไปเมื่อวันที่ 29 พฤศจิกายน ปี 1987 ตำรวจพบศพหญิงสาวบนถนนทางหลวงหมายเลข 40 อีกครั้ง ในรัฐเดลาแวร์ สภาพถูกทุบตีด้วยค้อน หน้าอกถูกชำแหละ ควักออกมาเป็นชิ้นๆ สภาพศพแหลกเละ ที่น่าแปลกใจคือ คนตายไม่ได้ถูกข่มขืน ตำรวจพบรอยสักที่ตัวคนตาย จึงนำไปสู่การระบุชื่อผู้เสียชีวิตได้ เธอคือเชอร์ลี แอลลิส อายุ 23 ปีกำลังเรียนเป็นพยาบาล วันเกิดเหตุ แอลิสไปเยี่ยมเพื่อนที่ป่วยเป็นโรคเอดส์ ตัวหญิงสาวมีประวัติเคยทำงานเป็นสาวขายบริการมาก่อน โดยเฉพาะถนนทางหลวงหมายเลข 40 นี้ หลายครั้งจะมีโสเภณีมายืนทอดน่อง นุ่งสั้น เชื้อเชิญชายหนุ่มให้จ่ายเงินใช้บริการอยู่เป็นประจำ แอลิสกำลังจะกลับบ้าน โดยการโบกรถที่ขับผ่านไปผ่านมาบนถนน เนื่องจากบ้านของเธออยู่ไม่ไกลมากนัก หลายครั้งเธอเดินกลับบ้าน แต่บางครั้งเธอก็โบกรถคนที่เขาขับผ่านไปมา ตำรวจพบสายไฟอยู่บนเส้นผมของเธอ จึงตามรอยเบาะแสนี้ไป แต่ก็คว้าน้ำเหลว ไม่พบความคืบหน้าหรือผู้ต้องสงสัยใดๆเลย ต่อมาในปี 1988 วันที่ 29 มิถุนายน ตำรวจพบศพแคทเธอรีน เดมาโร อายุ 31 ปี สถานที่เกิดเหตุคือถนนทางหลวงหมายเลข 40 เช่นเดิม ผู้ตายเป็นหญิงขายบริการ สภาพศพถูกชำแหละหน้าอกหั่นเป็นชิ้นๆ เลือดสดๆเต็มพื้นถนน ตาเหลือกถลน ลิ้นจุกปาก หน้าตาเขียวช้ำมีรอยช้ำตามร่างกาย ถูกรัดคอจนตาย และมีเทปพันสายไฟอยู่ที่ผม แต่ตำรวจพบเส้นไฟเบอร์สีน้ำเงินและสีแดงที่ตัวศพ จุดนี้เองที่ตำรวจชุดสืบสวนสังหรณ์ใจว่าสิ่งที่พวกเขากลัวจะเป็นความจริง นั่นคือมีฆาตกรโหดเหี้ยมกำลังไล่ฆ่าคนอยู่ถนนสายนี้ เจ้าหน้าที่ไม่รอช้า ตั้งชุดพิเศษขึ้นมาทันที มีอำนาจสามารถเรียกกำลังพลและเฮลิคอปเตอร์ สอดส่องถนนเส้นนี้อย่างเต็มที่ ไม่เพียงเท่านั้น พวกเขายังติดต่อไปยังสำนักงานสอบสวนกลาง หรือ FBI เพื่อขอความรู้ด้านนี้ แม้ผู้ก่อเหตุจะฆ่าคนไปเพียงแค่2ศพ ตามหลักสูตรทฤษฎีของ FBI แล้วยังไม่ถือว่าเป็นฆาตกรต่อเนื่อง แต่เจ้าหน้าที่พิเศษจอห์น ดักลาส ซึ่งวิจัยเรื่องฆาตกรต่อเนื่องได้ให้ความช่วยเหลือเป็นอย่างดี FBI เขียนลักษณะการก่อเหตุของคนร้าย โดยดูจากหลักฐานทุกอย่างที่ชุดสืบสวนนำเสนอ เจ้าหน้าที่ดักลาสสันนิษฐานว่าฆาตกรน่าจะอายุราวประมาณ 25-35 ปี และมีแนวโน้มจะทรมานเหยื่อมากขึ้นกว่าเดิม คาดว่าอาศัยอยู่ในละแวก 8 กิโลเมตร รอบจุดที่ทิ้งศพ เคยคุกคามรังแกผู้หญิงที่เขาเคยคบด้วย และเขาจะต้องขับรถแวนหรือรถบรรทุก อุปกรณ์การฆ่าทั้งค้อน ขดลวด และสายไฟจะอยู่ในนั้น ถ้าพบอุปกรณ์เหล่านี้ในรถ มีความเป็นไปได้ว่า คนคนนั้นจะต้องเป็นผู้สงสัยในคดีนี้ ต่อมาวันที่ 22 สิงหาคม ปี 1988 โสเภณีชื่อว่ามาร์กาเร็ต ลินฟินเนอร์ หายตัวไปจากถนนทางหลวงหมายเลข 13 มีพยานเห็นเธอขึ้นรถแวนยี่ห้อฟอร์ดสีน้ำเงิน คนขับเป็นชายผิวขาว จากนั้น 3 เดือนต่อมา เจ้าหน้าที่จึงพบศพฟินเนอร์ในท่อน้ำทิ้ง ลักษณะศพเปื่อยยุ่ย เห็นโครงกระดูก มีหนอนชอนไชเต็มบริเวณ กลิ่นคละคลุ้งสนั่นท่อ มีหนูและสัตว์อื่นๆร่วมกันแทะชิ้นเนื้อเน่าเกือบหมดทั้งร่างแล้ว ข้อมูลการหายตัวไปของฟินเนอร์กับรถแวนสีน้ำเงินทำให้ชุดสืบสวนเรียกตัวเจ้าหน้าที่ตำรวจหญิงแทชเนอร์มาเป็นเหยื่อล่อคนร้ายอีกครั้ง เมื่อเธอพบอุปกรณ์ค้อนและสายไฟ พร้อมไฟเบอร์บนพรมในรถแวนสีน้ำเงินของสตีเฟนเพนเนล จึงมีความเป็นไปได้ว่าเขาคือผู้ต้องสงสัยในคดีนี้ว่ากันว่าเหตุการณ์ที่ถนนทางหลวงหมายเลข 13 นั้น เกิดขึ้นเพราะสื่อมวลชนนำเสนอข่าวนักฆ่าบนถนนทางหลวงหมายเลข 40 ทำให้คนร้ายเปลี่ยนรูปแบบพฤติกรรมไปสังหารคนบนถนนสายอื่นแทน 3 วันหลังจากเจ้าหน้าที่แทชเนอร์เผชิญหน้ากับฆาตกรต่อเนื่อง โสเภณีที่มีชื่อว่า มิเกล กอร์ดอน อายุเธอ 22 ปี ก็ถูกพบเป็นศพอีกครั้ง บนถนนทางหลวงหมายเลข 40 หลักฐานทุกอย่างชี้ชัดว่า คือผลงานของนักฆ่าที่ตำรวจกำลังตามหาอยู่ จากการตรวจสอบสภาพศพพบว่า หญิงสาวเสียชีวิตขณะถูกทรมานอยู่ แตกต่างจากศพอื่นๆ ที่ถูกเฉือนอวัยวะ ชำแหละ ทุบตี เมื่อเขาตายไปแล้ว หลังจากพบศพกอร์ดอน อีก 3 วันต่อมา ตำรวจรับแจ้งว่า แคทเธอรีน ไมเยอร์ อายุเธอ 26 ปี อาชีพเกษตรกร ได้หายตัวไป หลังจากเธอนั้นขึ้นไปบนรถแวนสีน้ำเงิน ตำรวจนายหนึ่งที่เพิ่งออกเวร ได้สังเกตเห็นและจดทะเบียนรถคันนั้นไว้ เมื่อได้รับแจ้งว่าไมเยอร์หายตัวไป เขาได้ส่งต่อข้อมูลให้กับชุดเฉพาะกิจ ปรากฏว่ารถคันดังกล่าวเป็นของสตีเฟนเพนเนล ชุดเฉพาะกิจจึงเกาะติดชายคนนี้ทันที เรื่องราวของไมเยอร์นั้นแตกต่างจากคนอื่นนั่นก็คือ ไม่มีใครพบเห็นเธอ หรือพบศพเธออีกเลย ต่อมาเจ้าหน้าที่ตำรวจหญิงเรนี่แทชเนอร์ได้รับคำสั่งให้ไปเกาะติดสอดแนมสตีเฟนเพนเนลอีกครั้ง เธอไปดูคอนเสิร์ตร่วมกับเขา โดยนั่งห่างกันไม่มาก แต่เขากลับจำเธอไม่ได้ ระหว่างนั้นลูกสาวของเพนเนลได้เดินมาขอบริจาคเงินจากเธอเพื่อหาทุนให้กับโรงเรียนด้วย การสอดแนมเพนเนลดำเนินไปทุกฝีก้าว แม้กระทั่งแคทเธอรีนเจนนิง อัยการหญิงรัฐเดลาแวร์ ก็ร่วมสืบสวนคดีนี้ด้วย โดยตำรวจเคยเรียกรถแวนของเพนเนลหยุดจอดข้างทาง หลังพบว่าฝ่าฝืนกฎจราจร ตามหลักแล้ว คนขับจะต้องไปจ่ายค่าปรับที่ศาล แต่อำนาจของกฎหมายให้ตำรวจสามารถค้นรถได้ เจ้าหน้าที่พบอุปกรณ์หลายอย่าง ทั้งสายไฟ ค้อน และพรม ซึ่งใกล้เคียงกับหลักฐานที่พบในตัวเหยื่อมาก นอกจากนี้ยังพบคีม เข็มฉีดยา มีด กุญแจมือ ซึ่งพวกเขาเรียกสิ่งอุปกรณ์พวกนี้ว่าใช้ในการทรมาน ในที่สุดเจนนิงก็ขออำนาจศาลอนุมัติออกหมายจับสตีเฟนเพนเนลได้ หลังพบว่าไฟเบอร์ที่แทชเนอร์ฉวยหยิบมาจากรถแวนในวันดังกล่าว ตรงกับไฟเบอร์ที่พบในตัวศพเดอร์มาโรเหยื่อรายที่2ต่อมาวันที่ 29 พฤศจิกายน ปี 1988 ครบรอบ 1 ปีของการพบเหยื่อรายแรก ตำรวจบุกจู่โจมบ้านของเพนเนลอย่างไม่ทันตั้งตัว พร้อมใส่กุญแจมือ พาเขาไปสอบปากคำ เพนเนลนั้นลักษณะเหมือนคนทั่วไป มองเผินๆไม่มีใครคิดว่าเขาจะเป็นนักฆ่า แห่งทางหลวงหมายเลข 40 ได้เลย เพื่อนบ้านต่างตกอกตกใจว่าชายร่างใหญ่ใจดีคนนี้จะเป็นฆาตกรต่อเนื่องไปได้อย่างไร ในขณะนั้นเขาแต่งตัวเป็นซันตาคลอสให้กับเด็กๆ มีภรรยาและลูก3คน ครอบครัวดูอบอุ่น เพนเนลบอกว่าเขาเป็นโรคนอนไม่หลับ และมักจะออกไปขับรถที่ถนนทางหลวงหมายเลข 40 ตอนกลางคืนเสมอ เขาพยายามสมัครเป็นตำรวจ แต่ร่างกายไม่ให้ จึงลงเอยเป็นช่างไฟฟ้าแทน เพนเนลใช้สิทธิ์ไม่ขอให้ปากคำใดๆทั้งสิ้น แต่ชุดเฉพาะกิจมั่นใจในหลักฐานอย่างมาก อัยการเจนนิงแจ้งข้อหาและนำตัวขึ้นศาล ทนายจำเลยโต้แย้งว่าหลักฐานที่ตำรวจหยิบฉวยไฟเบอร์จากรถแวนของเพนเนลไปนั้น ไม่ควรจะถูกใช้ในการพิจารณาคดี เพราะเป็นการได้หลักฐานมาโดยมิชอบธรรม อย่างไรก็ดี ประเด็นนี้ถูกผู้พิพากษาตีตกไปเลย เพราะถือว่าตัวเพนเนลเองต่างหากที่เปิดประตูรถเชื้อเชิญตำรวจหญิงที่ปลอมตัวให้ขึ้นรถไปเอง จึงไม่ถือเป็นการละเมิดสิทธิแต่อย่างใดเจนนิงเองได้เบิกหลักฐานที่เป็นวิทยาการใหม่มากในตอนนั้น ซึ่งก็คือ DNA นับเป็นคดีแรกในประเทศสหรัฐอเมริกาที่พิจารณาโดยใช้เครื่องมือนี้ และ DNA นี่เองที่มัดตัวเพนเนลเอาไว้ได้ เนื่องจากทิ้งร่องรอยไว้บนรถแวน ทั้งเลือดและเส้นผม ปรากฏ DNA ของคนตายอยู่เต็มหลังรถไปหมด ยากที่จะปฏิเสธ เมื่อหลักฐาน DNA ชัดแจ้งขนาดนี้ ลูกขุนจึงมีคำตัดสินว่าเพนเนลผิดจริง ในระหว่างการพิจารณาคดีนั้น เพนเนลไม่เคยยอมรับข้อกล่าวหา ทั้งยังยืนยันว่าตัวเองเป็นผู้บริสุทธิ์ แต่เมื่อลูกขุนมีคำตัดสินว่าผิด เขากลับแจ้งว่าให้ประหารชีวิตเขาเสียที สร้างความแปลกใจให้กับสังคมเป็นอย่างมาก ในเมื่อศาลแห่งนี้ตัดสินว่าผมผิด ก็ขอให้ประหารชีวิตผมเสียเถิด ในนามแห่งกฎหมายรัฐ และในนามของพระเจ้า ผมขอพูดเพียงเท่านี้แหละครับ นี่คือเสียงของผู้ต้องหาเพนเนล 4 ปีหลังจากจับกุมตัวเขาได้ ในวันที่ 14 มีนาคม ปี 1992 การประหารเพนเนลก็เกิดขึ้น นับเป็นการประหารชีวิตของคนในรัฐเดลาแวร์ในรอบ 46 ปี ทีมเฉพาะกิจที่เคยไล่ล่าจับกุมเขาได้มาเป็นสักขีพยานในการประหารชีวิตในครั้งนี้ ทุกคนหวังว่าก่อนตาย เพนเนลจะบอกจุดที่นำศพของไมเยอร์ไปทิ้ง แต่ก็ไม่มีคำสารภาพนั้นเผยออกมาเลย เรนี่ เทชเนอร์ ตำรวจหญิงที่เผชิญหน้ากับเพนเนล บนถนนทางหลวงหมายเลข 40 ได้ย้อนความหลังขณะไปเป็นพยานการประหารชีวิตว่าฉันมองเขาด้วยความเสียใจอย่างยิ่งว่า มนุษย์เราจะเหี้ยมโหดได้ถึงขนาดนี้เลยหรือ ฉันจึงสวดมนต์ถึงวิญญาณของเขา ไม่ใช่ในฐานะเจ้าที่ตำรวจนะ แต่ในฐานะเพื่อนมนุษย์ด้วยกันเอง มีผู้เชี่ยวชาญวิเคราะห์ว่า ความคิดการฆ่าของเพนเนลได้เริ่มขึ้น ตอนอ้างว่าเป็นโรคนอนไม่หลับ แล้วขับรถเล่นบนถนนทางหลวงหมายเลข 40 เขาคงมีภาพแฟนตาซีในหัว เกี่ยวกับการทรมานเหยื่อ ก่อนจะเลือกหญิงขายบริการ เป็นส่วนหนึ่งในการฆ่าของเขา แน่นอนว่าเซ็กไม่ใช่แรงขับเคลื่อนหลักของฆาตกรรายนี้ การได้ทรมานคนต่างหากคือสิ่งที่เขาต้องการ อย่างไรก็ดี เพนเนลไม่เคยบอกเล่าสาเหตุการฆ่า หรือภูมิหลังของเขาเลย ได้แต่ปล่อยมันเป็นความลับตายไปกับตัวเขา แม้ทาง FBI จะไปสัมภาษณ์ เขาก็ยังปิดปากเงียบจนถึงวันสุดท้ายของชีวิต สำหรับทีมสอบสวนคดีนี้มีด้วยกัน 60 คน พวกเขาทำงานอย่างไม่ลดละ ทุ่มเทจนสามารถจับกุมคนร้ายได้ โดยเริ่มจากการใส่ใจตั้งแต่พบศพครั้งแรก แม้ว่าผู้ตายหลายคนจะเป็นเพียงหญิงขายบริการ แต่เจ้าหน้าที่ก็มุ่งมั่นจนสามารถปิดคดีได้ รวมถึงความกล้าของเจ้าหน้าที่หญิง ทั้งแทชเนอร์เองที่ยอมปลอมตัวสืบคดีนี้ และความก้าวหน้าของเจนนิงที่ใช้ DNA เป็นหลักฐานสำคัญนำสืบ จนทำให้ความยุติธรรมของเหยื่อหญิงสาวที่ถูกฆ่าได้บังเกิดขึ้น หลังจากที่นักฆ่าทางหลวงหมายเลข 40 ได้ถูกประหารชีวิตไปแล้ว มีช่อดอกไม้พร้อมการ์ดอวยพร ส่งมาที่โต๊ะทำงานของอัยการเจนนิง เป็นข้อความขอบคุณทีมงานเฉพาะกิจทุกคน เขียนโดยบุคคลนิรนามว่า จากเหล่าผู้หญิงบนถนนทางหลวงหมายเลข 13 และทางหลวงหมายเลข 40 คุณได้ปฏิบัติและดูแลพวกเราด้วยความเป็นคนอย่างเท่าเทียมกัน ต่อให้มีครอบครัวที่อบอุ่น มีลูกที่น่ารัก มีหน้าที่การงานที่ดี ก็ไม่สามารถยับยั้งจิตใต้สำนึกของคนชั่วได้เลย สุดท้าย ความตายก็มาเยือน ชีวิตต้องแลกด้วยชีวิต กระทั่งลมหายใจสุดท้ายของเขา ก็ไม่กล่าวคำว่าขอโทษ และบอกว่าตนเองเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่เสมอ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ เพื่อนๆมีข้อคิดเห็นอย่างไร แวะมาคอมเมนต์ แนะนำ ติชมกันได้นะคะ เพราะที่นี่คือช่อง ชวนขนลุก ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เรา แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ